สนุกม่วนมันฮาแบบจัดเต็มมากๆสำหรับกิจกรรมฉันทนาชาชาชาของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ล่าสุดยกขโยงกันไปมอบความสุขให้หนุ่มสาวชาวโรงงาน ที่บริษัท ไอ เอส เอ แวลู จำกัดสามพราน งานนี้ได้นักร้องสาย entertain อย่างเรไรไลฟ์สดมาจัดเม็ดเล่มันๆชุดใหญ่ให้เต้นกันแบบหายใจไม่ทัน แถมยังมีผู้สนับสนุนใจดีที่ขนสินค้าราคาโรงงานมาลดแลกแจกแถมให้อีกด้วยค่ะ
อันนี้สบู่ซาเน่ครับแจกครับพี่สิบรางวัลตอนนี้เลยไม่ต้องทำอะไรใครมารับได้เลยฮะ
เดี๋ยววันนี้จะให้ทุกคนเต้น ขอผู้โชคดีสี่คนดีกว่า
สี่คน ยังไงเออเออเออ
ใจลงเงินต้องกันดูแลมันช่างดีแท้ ได้มีชีวิตใหม่
โอเคค่ะ กิจกรรมง่ายๆเลยค่ะขอคนที่แดนแก่ดีคนขึ้นมาเลย
สี่คน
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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่แล้วใช่ไหมใส่แล้ว ใส่แล้วเต้นท่านี้ท่านี้ท่านี้ เต้นเต้นท่านี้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 นะ อ่ะสี่คนนี้รับของเลยนะ
ใครลากเสียงคำว่าโครมิวได้นานที่สุด คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ดีคอเจ
One two three
อ่าฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นโอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณดีคอเจนด้วยครับ
ส่งมาจ้าให้ได้อะไรจะมาจุ๊บไล่มาไม่ต้องคำว่าไม่ต้องแล้วนะมันไม่ทันใจ มาจงมาจ้าให้ได้อะไรเข้ามาจุ๊บกันสักละสักทีหนึ่งเอาไหนคนโสดส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหบ้านขายขออีกรอบขออีกรอบ โอ้โหโอ้โห ตายแล้ว ออกครับไม่กล้าบอกตัวไม่กล้าบอกตัวไม่กล้าบอกตัวกลัวต้องมาหลบตีต้องหลบตีต้องหลบตีเอาหัวใจมันชาอักสุดๆใจแรงๆแต่บอกตัวไม่ได้ ซ้ายมือขอเอวหน่อยละ แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง เอาได้
วันนี้บรรยากาศในงานคือแบบว่าสนุกสนานมากๆเลยนะคะ ได้เห็นพี่ๆที่ทำงานเหมือนเขาได้ปลดปล่อยแบบว่าเหมือนเก็บกดมาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลย ดูทุกคนมีความสุข มีความสุขกับการทำงานด้วย แล้วก็มีความสุขกับกิจกรรมวันนี้ด้วยค่ะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสเรไรมามอบความสนุกทางด้านหน้าเวทีค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ จะมีขึ้นอีกแน่นอนนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยค่ะ